สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเมตร
ใช่เหรอ
ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะแล้วโยงไปไหน
เก้า
อ้าวสิบแล้วโยงไปไหนอะคะ
สิบ ยังเป็นนี่ไง
อ้าวก็ไปโยงไปสิ
ชุบนี่
อืมอ่าแล้วอันนี้อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก หกลูก แม่
หกอยู่ไหนคะ
ดูนี่เพียว
อืม
นับหนึ่งสองสาม
สามอยู่ไหน
คุณแม่
อืมอันสุดท้ายอันนี้อ่ะนับสิมีกี่อัน
ไว้ดูซิให้ให้นับจุดจุด
อ่ะงั้นจับตัวจุดก่อน
นับ หนึ่งสองสาม ก็ยังก็ยังเหลือสาม สี่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบอยู่ไหนคะ
สิบอยู่นั่นไง โถ แม่เวียวเวียวช่า
อ่ะอีกอันหนึ่งอันนี้
ใช้โย หนึ่ง เจอตั้งขึ้นให้ หนึ่ง สอง
ไม่ต้องไปเติมให้เขาสิลูกเอาแค่นี้สิคะ เดี๋ยวโยงให้เสร็จก่อนคนเก่งนับสิ
หนึ่ง
นับใหม่นับใหม่นับดีๆ
ตัวตรงใช่ไหม
อืม
แบบนี้ใช่ไหม ทับดี
มันนับได้กี่อันอันนี้ได้กี่อัน
ห้าอัน
อ่ะนับสีก่อนนับสีก่อน
หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ด
มีกี่